ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ ทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้คุณแม่จะไลฟ์สบู่นะคะ เป็นสบู่สีก้อนสีเขียวๆสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ คือฟ้าทลายโจรค่ะ สมุนไพรฟ้าทลายโจร คุณแม่ออกคลิปไปหลายครั้งแล้วค่ะ จนลูกค้า ลูกค้าเริ่มติดคุณแม่แล้วค่ะ ถามหาสบู่ว่า ทักมาเรื่อยว่าคุณแม่มีสบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรยังมีนะคะ คุณแม่ใช้อยู่ประจำคุณแม่ไม่เคยขาดค่ะ ค่ะ ลักษณะก้อนสบู่เป็นแบบนี้ค่ะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะ รักษาโรคผิวหนังได้ค่ะ ค่ะ ใช้แล้วหน้าขาวสวยใสไร้ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ค่ะ น่าจะขาวสวยใสค่ะ ไม่ต้องใช้ครีมทาก็ได้ค่ะ ใช้แต่สบู่นะคะ ล้างหน้าค่ะ ค่ะ ได้ทุกส่วนของร่างกายของเราค่ะ ราคาก้อนละหกสิบบาทนะคะ เท่ากับราคาส่งนะคะ ค่ะ เขาจะออกไอสบู่สมุนไพรนี่ค่ะ ปกติเขาจะเขียนข้างก้อนไว้อยู่ที่ก้อนละแต่ก่อนนะคะ ไม่มีโลโก้เป็นตัวนี้นะคะ ค่ะ รักษากลิ่นตัวเนี่ยหายขาดค่ะ ค่ะ จะอยู่ที่ก้อนละเก้าสิบหกบาท คุณแม่เคยไปขายที่ประเทศลาวนะคะ คุณแม่ขายก้อนละร้อยนะคะ ค่ะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะ เขาจะเปลี่ยนโลโก้ใหม่ค่ะ ชุดนี้ค่ะ เป็นก้อนลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่ด้านในเป็นสีเขียวลักษณะสีเขียวสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมค่ะ แต่เพียงแต่เปลี่ยนโลโก้ให้มันดูดีขึ้นนะคะ ค่ะ กล่องใส่นั่นแหละค่ะ กล่องใส่สบู่ค่ะ ให้มันดูดีขึ้น ให้มันสวยค่ะ แต่ตัวยาเหมือนเดิมค่ะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะ แก้กากเกลื้อนด้วยค่ะ ค่ะ แก้รักษาโรคผิวหนังนะคะ ทำความสะอาดได้ล้ำลึกค่ะ ผิวสดใสกระจ่างเป็นธรรมชาติ แก้คันค่ะ ช่วงนี้อากาศมันมันอบอ้าวค่ะ ร้อนแล้วก็อบอ้าวหน้าฝนค่ะ ค่ะ คนเป็นโรคไอเป็นโรคกระไอผิวหนังค่ะ กลากเกลื้อนค่ะ ผดผื่นคันนะคะ ใช้สบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรนี่ค่ะ ใช้ประจำค่ะ ค่ะ ของดีค่ะ คุณแม่เก็บรักษาไว้นานค่ะ ค่ะ ของตัวนี้ไม่มีวางไม่มีวางขายตามท้องตลาดนะคะ ค่ะ ไม่มีวางขายตามท้องตลาดค่ะ อยู่แต่ถ้าโซนสุรินทร์อยู่แต่กับคุณแม่ค่ะ คุณแม่ก็ไม่รู้นะ ค่ะ เพราะว่าสบู่นี้ ค่ะ คุณแม่ได้มาจากค่ะ เป็น เป็นสบู่สมุนไพรนี่ค่ะ คนที่ทำสบู่ขายท่านก็เสียชีวิตไปแล้วค่ะ ท่านก็เลยเป็นลูกหลานท่าน ท่านไปจบด็อกเตอร์มาจากญี่ปุ่นค่ะ มาทำสบู่นะคะ สมุนไพรอย่างเดียวนะคะ เป็นงานตัวนี้อย่างเดียวค่ะ คุณแม่เป็นคนแรกที่เอาสบู่พวกนี้ออกไปประเทศลาวค่ะ คือไปที่จังหวัด ที่สปปลาวค่ะ ไปอยู่ที่สวรรณเขตนะคะ เดี๋ยวนี้คนที่ลาวดังมากสบู่ตัวนี้ค่ะ ประเทศลาวค่ะ คุณแม่ของขาดช่วงนั้นค่ะ ขาดนานค่ะ เพราะว่าประเทศลาวสั่งไปลาว เอาไปทีละร้อยกล่องค่ะ เพราะว่าเขามีเงินค่ะ เป็นคนที่ใช้สบู่แล้วดีแล้วก็ตามหาค่ะ คุณเขามีเบอร์โทร คุณแม่ก็ให้มาติดต่อเองค่ะ เขาก็จากรู้จากช่องทางมาติดต่อเองค่ะ แล้วเขาก็ไป รับจากก้อนสบู่ไปเป็นบริษัทแล้วเขาก็ไปทำโลโก้เป็นแบรนด์ของตัวเองค่ะ ค่ะเขาจนเขาจนเขารวยพูดง่ายๆค่ะ เขาว่าทางบริษัทเลิกทำอะไรก็เลิกทำได้แต่อย่าเลิกทำสบู่ค่ะ ใช้ดีมากค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นคุณแม่เอาไปขายที่ประเทศลาวค่ะ ประเทศลาวคนเป็นขี้หิดขี้หิดนี่หลายค่ะ ค่ะหิดตามงามมืองามเท้าจังสี่ค่ะ เอาไปใส่แล้วมันหายค่ะ มันหายขาดค่ะจากการเป็นหิดค่ะ ช่วงนั้นคุณแม่เดินขายใส่ตะกร้าเดินขายคุณแม่เป็นนักการขายตะกร้ามือทองเขาใส่ฉายาให้ตามที่บริษัทนะคะ
ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์หกสอง ศูนย์หกหนึ่งศูนย์
เขาว่านักขายตะกร้าทองค่ะ ไอไอเจ้าของบริษัทท่านใส่ชื่อให้คุณแม่ค่ะ บอกว่านักขายตะกร้าทอง เอาตะกร้าหิ้วสบู่ขายอยู่ที่ประเทศลาวในวันละร้อยก้อนตอนเช้าค่ะ ตลาดเช้าค่ะ
ค้นหาดิ
ขายดีมากเลยค่ะ จนคุณแม่จะแจกเบอร์โทรแล้วเขาก็โทรหาค่ะ สบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรก้อนนี้ รักษาโรคผิวหนังกลากเกลื้อนได้ค่ะ กลากเกลื้อนหน้าเป็นสิวสิวอักเสบเนี่ยค่ะ ไอ้ล้างหน้าวันละสามสี่ครั้งนะคะ ค่ะหัวสิวมันจะแห้งค่ะ คนไหนที่เป็นสิวแบบบวมๆนะคะ เป็นเหมือนเป็นเป็นเชื้อราในในผิวหน้านั่นแหละค่ะ ค่ะล้างหน้าแล้วก็มันมันจะแห้งค่ะ ไม่ต้องบีบสิวค่ะ มันจะแห้งแล้วมันจะหลุดออกเองนะคะ ตามคุณแม่เคยใช้มานะคะ สบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรก้อนนี้ค่ะ ใช้ดีมากค่ะ คิดว่าเป็นยาก็รักษาโรคโควิดได้ค่ะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรนี่จะดีขนาดไหนนะคะ ค่ะ แก้กลากเกลื้อนค่ะ แก้โรคผิวหนังได้ค่ะ คุณแม่สาธิตให้ดูค่ะ เพราะว่าคุณแม่ทางบริษัทสอนคุณแม่ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ได้จุ่มน้ำอย่างนี้ค่ะ ขันน้ำแบบนี้แหละค่ะ คุณแม่เอามาจุ่มนะคะ ค่ะ คุณแม่ทดลองไปหลายครั้งแล้วแหละค่ะ คนไหนที่ไม่เคยดูคลิปคุณแม่ก็คืนใหม่ดูก็ดูค่ะ ค่ะ ท่านจะค่ะ สบู่อย่างอื่นในท้องตลาดจะไม่มีแบบนี้ค่ะ ค่ะ คุณแม่เคยเอาลักแล้วก็เอานกแก้วค่ะ มาใช้ลองดูค่ะ เห็นไหมฟองสบู่ทำไมมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ของดีค่ะ ค่ะ ขาดไม่ได้คือสบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรนี่แหละค่ะ ใช้ดีมากค่ะ ค่ะ ของดีค่ะ ค่ะ ลูบไล้เข้าไปบริเวณผิวหนังค่ะ ค่ะสบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะ ก้อนนี้ใช้แล้วค่ะ ฝ้ากระจุดด่างดำใช้แล้วหน้าขาวสวยใสเต่งตึงด้วยนะคะ ค่ะหน้าคุณแม่สวยไหมคะ ค่ะ คุณแม่ถามเล่นหยอกเล่นนะคะ ค่ะ มันจะหน้าขาวสวยเต่งตึงแบบนี้แหละค่ะ นี่ค่ะสบู่นะคะ ใช้แล้วค่ะทำไมถึงมันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะลูบไปลูบมาค่ะ ฟองสบู่ซึมเข้าไปในบริเวณผิวหนังของเรานะคะ ค่ะข้างที่ใช้ค่ะ กับข้างไม่ใช้ค่ะ เห็นไหม สบู่คนแก่คนแก่ทดลองมือเหี่ยวหน่อยนะคะ ค่ะ มันจะขาวสวยใสเหมือนแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็รักษาโรคผิวหนังรักษากลิ่นตัวได้ด้วยค่ะ ถ้าคนไหนมีกลิ่นตัวเป็นขี้เต้าบานเฮ้าค่ะ ใช้ดีมากค่ะ จะเป็นรักษากลิ่นตัวได้ด้วยค่ะ ค่ะสบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรก้อนนี้ค่ะ ก้อนละหกสิบบาทนะคะ เท่ากับราคาส่งคุณแม่ตอนไปขายที่ประเทศลาวนะคะ คุณแม่จะเอามีดหน่อยค่ะ ปาดแบบนี้ค่ะ สี่ค่ะ สี่ชิ้นค่ะ ก้อนก้อนละยี่สิบห้าบาท ชิ้นละยี่สิบห้าบาท ให้เขาทดลองดูก่อน คุณแม่จะขายอยู่ที่เดือนหนึ่งค่ะปสปปลาวค่ะสวรรณเขตนะคะ ค่ะ แล้วก็ตั้งแต่โควิดมาก็ตัวใครตัวมันค่ะ แล้วก็ค่ะ เขาก็เลย คุณแม่ขายสบู่ก้อนนี้มาแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเดี๋ยวนี้หกสิบแปด กี่ปีสิบกว่าปีแล้วค่ะ คุณแม่ใช้ตลอดค่ะ ไม่เคยห่างไกลกันนะคะ เพราะว่าของดีค่ะ ของดีเราก็เก็บรักษาไว้ได้นานค่ะ ค่ะ คุณแม่ทาไปแล้วสิ คุณแม่บ่ล้างก็บ่เป็นอย่างนะคะ ถ้าใช้อาบน้ำชโลมทั่วร่างกายเราก็ต้องอาบ เราก็ต้องถูต้องอาบน้ำต้องล้างค่ะ ค่ะ คุณแม่นี้ไม่ล้างมันก็ไม่เป็นอะไรค่ะ บางทีคุณแม่ก็อากาศหนาวมา คุณแม่ก็เป็นครีมทาผิวได้ค่ะ ลูบๆแล้วคุณแม่เป็นใช้เป็นครีมทาผิวมันจะชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะคะ ใช้ได้ทั้งผู้ใหญ่และเด็กค่ะ เด็กก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ดีนะคะ เพราะมันเป็นสมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะ ค่ะ แต่เป็นก็เป็นตัวยาก็รักษาโรคค่ะ โรคโควิดหายนะคะ มันจะดีขนาดไหนคะ มาเป็นลักษณะก้อนสบู่ก็คือดีมากค่ะ ค่ะ รักษารักษากลิ่นตัวค่ะ คนไหนที่อันนี้ก็จุ่มน้ำด้วยค่ะ คนไหนเป็นกลิ่นเต่าค่ะ เอาเอาเอาจุ่มน้ำแบบนี้ค่ะ นี่ก้อนแบบนี้ค่ะ เอาไปจุ่มน้ำแล้วก็กลิ้งแบบนี้ค่ะ ค่ะ กลิ้งแบบนี้นะคะ แทนคนโลนนะคะ รักแร้ค่ะ คนไหนที่มีกลิ่นเต่าค่ะ มันจะไม่ค่ะ มันจะหายค่ะ อยากจะไม่มีกลิ่นเต่านะคะ คนไหนที่เป็นกลิ่นตัวแรงค่ะ และคนไหนที่เป็นกากเกลื้อนค่ะ กากเกลื้อนก็ถูหมักหมักไว้ค่ะ เหมือนคุณแม่ถูหลังมือนี่แหละ ค่ะ ถูหลังมือแบบนี้ค่ะ ค่ะ ถูหมักไว้ค่ะ ถูหมัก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 ไว้ค่ะ ค้างคืนนะคะ ตรงที่เป็นโรคผิวหนังกากเกลื้อนนะคะ ถูหมักไว้แล้วค่ะ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ล้างออกก็ไม่ล้างออกก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ล้างออกก็ได้ แล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็ถูทุกวันค่ะ หมักไว้แบบนั้นทุกวัน แล้วเชื้อรามันจะหายไปเองค่ะ ค่ะ ที่คุณแม่วัดได้ก็คือพ่อบ้านค่ะ พ่อบ้านเป็นกากเกลื้อนรักษาเป็น เป็นหมื่น หมื่นสองหมื่นค่ะ ไม่หายค่ะ ถ้ามาหายก็มาหายกับสบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรก้อนนี้แหละค่ะ แต่ก่อนขึ้นเต็มหน้าแกเลยเดี๋ยวนี้ไม่มีค่ะ คือว่าเราเราใช้ประจำนะคะ เราว่าไม่ใช่ว่าเอาไปใช้ก้อนนึง เอาไปใส่ก้อนนึงล่ะมันสิหายค่ะ มันกับบ่แมนดอกค่ะ มันต้องใส่หลายต่อเนื่องค่ะ ต้องใช้ให้ต่อเนื่องค่ะ ค่ะ สบู่ก้อนหนึ่งก็หกสิบบาท ถ้าเราประหยัดก็บางคนก็ล้างแต่หน้าอย่างเดียว แต่คุณแม่บอกว่าให้ชโลมทั่วร่างกายค่ะ เพราะว่ารักษากลากเกลื้อนแล้วก็รักษาโรคผิวหนังด้วยค่ะ เป็นผดเป็นผื่นเป็นคันนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวไม่มีกระด้วยค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็หกสิบกว่าแล้วค่ะ หกสิบสี่ หกสิบห้าเข้าไปแล้วค่ะ ไม่มีกระสักเม็ดค่ะ คุณแม่บอกว่าคือว่าอาจจะเป็นสมุนไพรฟ้าทลายโจรก้อนนี้แหละค่ะ ค่ะ ช่วยของช่วยคุณแม่ค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวพรรณเต่งตึงด้วยค่ะ ค่ะ ไม่มีสารสเตียรอยด์ค่ะ เพราะว่าเป็นสมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะ แต่เป็นก้อนยาลักษณะยาก็รักษาโรคโรคโควิดหายค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ใช้ดีมากค่ะ กลากเกลื้อนสบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรนะคะ ค่ะ ใช้ดีมากค่ะ คุณแม่มีขายอยู่ตลอดนะคะ คุณแม่สั่งมาไว้เป็นลังค่ะ ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ใช้อย่างอื่นไม่ติดเลยค่ะ ค่ะ ขาดตลาดช่วงหนึ่งค่ะ คุณแม่สั่งเป็นเดือนไม่ได้ค่ะ เพราะว่าลาวมาขนไปที่ประเทศลาวแล้วให้ลังหลายกล่องค่ะ เขามีทุนค่ะ เขาก็เข้าที่บริษัทเลยค่ะ เข้าบริษัทเขาก็เอามาเป็นแบรนด์ของตัวเองค่ะ เอาไปเป็นใส่กล่อง แล้วก็สมุนไพรฟ้าทะลายโจรเหมือนเดิมนะคะ เป็นชื่อเขา แล้วก็ต้นทุนมันก็จะลดลงค่ะ เพราะว่าเขาก็มีลูกน้องขายค่ะ ค่ะ เขาทำได้ค่ะ เพราะว่าเงินเขาเยอะค่ะ พวกนี้ค่ะ เขาเข้าบริษัท คุณแม่นี่แหละเป็นคนแนะนำให้เข้าบริษัทเลยค่ะ ค่ะ และทุกวันนี้ถามเขาแล้วเขาบอกว่า คุณแม่หนูรวยแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณคุณแม่มากค่ะ ที่ที่ให้ทางชี้ทางหนูค่ะ ที่คนที่ลาวนะคะ เพราะว่าที่ละร้อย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 กล่องเนี่ยค่ะ เอาไปขายไม่นานก็หมดค่ะ เพราะว่าเขาจะแตกสาขาออกช่วยกันขายค่ะ ค่ะ ก็สนใจก็โทรทักคุณแม่เข้ามานะคะ ก้อนละหกสิบบาทนะคะ ใช้แล้วหน้าขาวสวยใสไร้ฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ สวยใสอาบน้ำด้วยสบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรนะคะ คนไหนจะเอาไปขายติดต่อกับแม่ได้ค่ะ คนไหนลูกค้าที่เคยสั่งสามก้อน เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเป็นหนึ่งโหลและครึ่งโหลค่ะ ค่ะ เพราะว่ากลัวสบู่ขาดตลาดค่ะ ค่ะ สั่งได้นะคะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรท่านไหนไม่เคยทดลองเอาไปทดลองได้ค่ะ ค่ะ ทีละหกก้อนคุณแม่สั่งครึ่งโหลส่งครึ่งโหลนะคะ ค่ะ ราคาส่งหกสิบบาทค่ะ คุณแม่ขายตามราคาส่งค่ะ เผื่อลูกค้าไปขายนะคะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ค่ะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ